ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากเห็นการแก้ไขปัญหานี้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้หนักนะครับแล้วก็ผมอยากให้ทำควบคู่กันไปเลยก็คือ ผู้มีอิทธิพลทั้งหมด นะครับ แหล่งมั่วสุม นะครับ ซึ่งอันนี้จะรวมไปถึงเรื่องหนี้ด้วยนะครับเรื่องหนี้ ที่มันเป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็รัฐบาลได้จับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ มันก็มีผู้มีอิทธิพลนั่นแหละที่ไปหากินในเรื่องนี้หรือ อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็เป็นการทวงหนี้ซึ่งโหดและผิดกฎหมายจากที่ควรจะเป็นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ถึงได้บอกว่าให้จัดการทั้งหมดนี้แล้วก็รวมทั้งแหล่ง ยาเสพติดสถานบันเทิงนะครับที่ผิดกฎหมายเพราะว่าเข้าไปตรวจทุกครั้งเนี่ยเจอยาบ้าเกลื่อนกลาด นะครับเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้มงวดจริงๆเราไม่เชื่อว่าเราจัดการไม่ได้ที่เราจัดการได้เพราะก็มีบางส่วนบางกลุ่มบางคน เข้าไปมีส่วนร่วมหรือไปหาประโยชน์จากสิ่งต่าง ก็ขอฮะว่า นี่ เราถ่ายทอดไปด้วยหรือเปล่าอย่างนี้เฉพาะนี่ที่จังหวัดนี้นะก็ขอฝากสื่อมวลชนเลยครับก็บอกว่าให้ทุกฝ่ายได้รับรู้จากอันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทำจริงนะครับมันจะเป็นบุญกุศลกับชาวบ้านเพราะว่าวันนี้มันเข้าไปทำลายครอบครัวทำลายชีวิตทำลายอนาคตทำลายโอกาสต่างๆของพี่น้องประชาชนและเยาวชนทั้งหมดนะครับอันนี้ ฝากเลยนะครับไม่ทำไม่ได้ ถ้าพบว่าไม่ทำ ผมต้องไม่สบายใจแน่แล้วก็ต้องมีการดำเนินการ ตามสมควรที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องถือว่าที่พูดมาทั้งหมดได้เห็นว่าเราถือว่ายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ นะครับเป็นสิ่งที่โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยที่เป็นต้นเรื่องเรื่องนี้แล้วก็คงต้องประสานกับทางสาธารณสุขด้วยนะครับเรื่องฟื้นฟูเรื่องหลายๆอย่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดบูรณาการได้ท่านผู้ว่าสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คงต้องทำนะครับรัฐบาลได้กำหนดแล้วว่าให้มันเป็นแผนปฏิบัติการป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหาเสพติดปีงบประมาณ 2568 นี้ได้ว่าแล้วก็จะทำต่อเนื่อง ผมหวังว่า3 เดือนต้องเห็นผลนะครับแต่ว่าคงไม่หมดไปง่ายๆเพราะเป็นเรื่องที่ใหญ่และซับซ้อนและเราไม่ฝันเกินจริง แต่ต้องทำให้ได้แล้วก็ต้องทำต่อไปจนกระทั่งเราเห็นว่ามันไม่ใช่ภัยคุกคามแล้วนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ก็ ยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยก็ถือเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะนั้นต้องรีบจัดการนะครับต้องรีบจัดการ เพราะนั้นทั้งในระดับจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้านนะครับแล้ววันนี้ผมมาเจอชลบนะครับมีอีกประมาณ 6-7 แสนคน อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะเสนออีกรอบหนึ่งว่าจะให้ทำอะไรเพราะว่าเป็นกำลังที่สำคัญมากแล้วก็ดูมีพลัง และผมคิดว่าถ้าใช้ตรงนี้ให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยเขาอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเป็นหมวดเป็นกองร้อยกองพันผมว่าเขาจะมีส่วนช่วยได้อย่างจริงครับก็เดี๋ยวต้องไปกลับไปคิดฝากท่านปลัดเอาเรื่องนี้ไปคุยด้วยว่าถ้าทำให้ไงให้กำลังชลบสามารถเข้ามีส่วนร่วมแล้วก็ให้จังหวัดสามารถเรื่องนี้ไปใช้ให้ถูกเรื่องนี้เอาเพิ่มเติมเรื่องนี้ไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ